สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอส พี Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ Toyota YARIS นะคะ เข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านแนะนำเป็นแม็กยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นแม็กกับยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็ก ATM สิบสาม นะคะ ลูกค้า แม็กตัวนี้นะคะ ความกว้างของล้ออยู่ที่ หก นิ้วครึ่งค่ะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ มาพร้อมยาง AUSTONE ค่ะ ลูกค้ารุ่น เอส พี หกศูนย์สอง ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ลูกค้า ความกว้างของล้อนะคะ ไม่กว้างมากค่ะ หก นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ แม็กตัวนี้ มิลลิ่งขอบข้างในนะคะ ตัดกับล้อสีดำหน้าเงานะคะ ลูกค้า ยาง AUSTONE รุ่น เอส พี หกศูนย์สอง นะคะ ลูกค้า หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะเข้ามาที่ร้านเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota YARIS ที่เข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ทางร้านแนะนำเป็นแม็ก ATM สิบสาม นะคะ ลูกค้าแม็กตัวนี้ความกว้างของล้ออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบห้า มาพร้อมยาง AUSTONE รุ่น เอส พี หกศูนย์สอง นะคะ ลูกค้าไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โล ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน เอส พี Max High สวัสดีค่ะ